เช้าแล้วล่ะเนี่ย ไปกินเค้กดีกว่า อุ้ยอุ้ยอุ้ยปวดขี้เออ ลืมไปเลยว่าเค้กนั้นมันค้างมาหลายเดือนแล้วไปขี้ที่ห้องน้ำสาธารณะก่อนเพราะว่าเพิ่งย้ายมาอะไร ห้องน้ำส้วมตันเอื้อไม่นะ ต้องไปขี้ที่ห้องน้ำขับขังอีกโอ้ โอ้ โหมีใครแอบดูไหมเนี่ย เออ แล้วก็กระดาษทิชชู่ เช็ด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 โอเค เช็ด โอเค ไปซื้อสเต็กกินดีกว่า เออตังค์ที่แอบไปกับ ตังเก็บมาฝากตลอดชีวิต ก็เป็นประมาณสัก100 ล้าน ปึ๊บ ปึ๊บโอเค นี่ครับลุงเอาเนื้อวัวย่างแล้วลุงทำย่างให้อะ นั่งรอกันแล้วกัน โอเคแล้วย่างเสร็จแล้วเอ้ยหลานเอ้ยเฮ้ยตังลุงเอ้ยกินก่อนสิ เอาไปเลย4 ชิ้น ทำไม หลานให้ตังค์เยอะขนาดนี้ เป็นอะไรหรือเลือน เฮ้ยไปที่ไหนดีที่ไหนดีที่ไหนดี โอ้ ไปฉี่ปวดฉี่โอ้ไปฉี่ตรงไหนดีฉี่ตรงไหนดีนะ ฉี่เสร็จแล้ว ปวดฉี่จังเลย กินตัวอีกฝ่า งำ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  โอ้ยเมื่อกี้อะไรอ่ะ งำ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  งำงำ งำงำเฮ้ย ปวดขี้เอานี่อาหารลุงไม่ดีงั้นเปล่าครับ ผมไปขี้ก่อนครับ เขาน่าจะมาดูส้วมไปแล้วมั้งที่เขามาดูแล้ว ชี้ คือห้องน้ำสะอาดเอี่ยม ฮึบ เช็ดเช็ดเช็ดโอเค เสร็จแล้ว ล้างหน้า ล้างมือด้วย นี่ผมนุ่มไม่กินสเต็กก่อนเหรอโอ้ไม่แล้วครับ ไปนอนดีกว่า รสชาติหมาไม่แดกเลยนี่ โอ้รสชาติหมาไม่แดกเลยนี่ นอนดีฟ้า